พบกับรถเก๋ง อีโคคาร์ขนาดกว้างขวางนั่งสบายกับเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก คันนี้ ภายนอกสีขาวมุกสดใส ใหม่กริบสภาพดีสุดๆเลย ออกรถ Nissan Almera กับเราวันนี้ ปลอดภัยหายห่วง เพราะเรามีรับประกัน รถไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอน ถ้าไปตรวจเจอ ยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคันนี้เริ่มกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยครับ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนส่องสว่างยามค่ำคืน ตัดกับกระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆกันเลย เงาวิ่ง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และยังมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติขณะหยุดรถช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น จะเห็นใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็ตอนติดไฟแดงนั่นแหละครับเออ การออกแบบภายในห้องโดยสารออกแบบโดยใช้สีดำเปียโนแบล็กวัสดุหุ้มเบาะผ้าสีดำระบายความร้อนได้ดีนั่งสบายมีช่องเก็บของ วางแก้วน้ำได้ ชุดเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม วิทยุพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มั่นใจขณะถอยหลังมากขึ้นด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลัง สาม จุดไม่ถอยชนแน่นอนขับขี่ปลอดภัยด้วย แอร์แบ็กคู่หน้า สองฝั่ง รถของเราทุกคันรวมถึง Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก คันนี้ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจ Starcar รถยนต์มือสอง หรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ